มีคนอยากลองชิมสแลนด้าชาไทยหนักมากขนาดไหน
ผมเองครับหนักมากครับ
นี่ค่ะวันนี้ก็เลยมาชงให้ครูนะคะเพราะว่าครูบอกว่าคุณย่าวันนี้มาเรียนเอามาด้วยชงให้เลยนะ
ชงเลยครับพี่
นี่นะคะเราต้องชงกับน้ำร้อนก่อน นี่มันจะแบบนัวมากจริงๆ
เห็นที่พี่ที่ทำโฆษณาแล้วกับพี่อ้นกับพี่เอกกี้แล้วน่ากินมากนะครับ
น่ากินจริงครู
พี่ถามว่าอะไรน่ากิน <laughs> แม่ชงขนาดนี้เออ
อ๋อนางชอบพี่เอกกี้นางบอกพี่เอกกี้น่ารักพี่เอกกี้มีแฟนหรือยังคะ
อันหนึ่งเลย อะไรน่ากินพี่ อร่อยมาก
ไม่มีนมข้นหวาน
ไม่จริงอ่ะพี่ย่า
ถ้ารสชาติมันเหมือนใส่นมข้นหวานแต่มันไม่มีนมข้นหวาน
ที่สุดเลยพี่
มี L-carnitine ด้วยนะคะช่วยในการ burn
โอ้นี่มันคือสิ่งที่ผมชอบเลยนี่นาอืมอร่อยมากครับ
อร่อยเหมือนใส่นมข้นหวาน
อร่อยไม่ใช่อร่อยเหมือนอร่อยเหมือนแบบกินนมชาชักเลย
อืมใช่เพราะเราต้องการที่เป็น feel แบบชาชักเนี่ยแหละก็เลยออกมาเป็นรสชาตินี้นะคะน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์คอเลสเตอรอลศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วก็ไม่มีไขมันทรานส์แน่นอนค่ะรสค่ะสแลนด้าชาไทย
อร่อยแล้วก็ผอมครับ